คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นมัสการครับหลวงพี่ครับ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
นมัสการ
หลังปีใหม่แล้วเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็ปีใหม่แล้ว
พากันฟื้นแล้วไป
ศักราชใหม่แล้ว
<laughs> ฟื้นอะไรจังว่าไปทำบุญเนาะเมื่อยในการทำบุญตรงนั้นตรงนี้
ครับ เมื่อยนำการทำบุญทำท่านไป
ซึ่งฉลองปีใหม่น้ำแน่เนาะ
ครับกระทั่งฉลองปีใหม่นำแน่ อันนี้ปีใหม่แล้วก็ตามหาแนวทางไปฝากพี่น้อง FC
แม่น
ครับบ่ฮู้ว่าหลวงพี่ได้ไปน้อแนวทาง
ตามแนวทาง ก็เพิ่งคำนวณมื้อเช้านี่พ่อพูดถึงว่าลูกก็ยากหลายอย่าง
ครับสดๆร้อนๆตัวนี้
แม่นคำนวณมื้อเช้านี่
พอดีตัว
ของโยมแม่เพิ่นอยากให้ อยากได้เป็นแนวทางไว้ก่อนว่าซั่นแต่ว่างวดนี้ลูกว่าจะเฮ็ดขันน้ำมนต์
โอ้วันนี้
แม่นเพราะว่านั่น
อาจจะมันบ่หรือสิเฮ็ด
ครับเฮ็ดพอจะเฮ็ดขันน้ำมนต์เหมือนเปิด
มันบ่
ห้องประเดิมห้องปีแรก
ครับเปิดศักราชใหม่แล้วเนาะ
แม่น ปีใหม่ใช่ปีใหม่ ของเดือนแรกประมาณนี้นะพ่อ
ประมาณวันที่เท่าไหร่นะ
หลังวันพระพ่อ
หมอ หลังวันพระหลังวันพระนี่เนาะ
ประดิษฐ์แม่นหลังวันพระ ครับหลังวันพระจะฮอดนี่ล่ะ
ครับครับ หลังวันพระนี่เด้อพี่น้อง FC จังเบิ่งตัวเลขขันน้ำมนต์ครับ
แม่นแต่ว่ามื้อนี้ก็มีเป็นตัวเลขคำนวณ
ครับแนวทางเบื้องต้นเนาะ
แม่นแนวทางเบื้องต้น
เอาไปเบิ่ง
เนี่ย
ให้พี่น้อง FC เพิ่นเอาไป
มันเป็นแปลกๆงวดนี้เพราะว่าที่ลูกคำนวณมานั่นบนมันจะมี4คู่ล่าง4คู่ แต่งวดนี้มันมีแค่คู่เดียว
วันนี้มีแค่คู่เดียวที่ครับ
แม่นคู่เดียวกับตัวกลับก็เป็น2คู่นั่นแหละว่า อย่างนั้นแปลกคำนวณเนี่ยเอาขึ้นมาตกคือเก่าตกคือเก่าบางทีนะ ก็ยังว่าแปลกตัวเสียมจะได้4คู่
ครับ แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วงวดวันที่17มกราคม
ครับ
2565นี่เลขเด่นก็มี5ที่ครับ
ครับ5บนพ่อ
มี5บน
แม่น0ล่าง
0ล่าง
วิ่งธรรมัก วิ่ง
วิ่งบนล่างวิ่งบนล่าง5กับ0 5วิ่งบน0วิ่งล่าง
โมแน่เนาะ 0220
ครับแต่ตัวเด่นก็มี5กับ0เนาะ
แม่นบ่
พี่น้อง FC ก็ไปวิเคราะห์เบิ่งหาอยาก
มักหาหยังเนาะ
ครับมักหาหยังก็หาตัวใส่เอา
มักศูนย์หยัง
บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ว่าซั่นหลวงพี่แล้วว่า
แม่น
0คันพี่น้องมีตัวใส่ก็เอาไปใส่ได้คือกันเด้อครับ
มันเป็น
แต่ว่า0น่าจะมาล่างว่าซั่นแล้วว่า
แม่น เป็นแค่แนวทางเนาะพ่อเป็นแค่แนวทาง
ครับเป็นแค่แนวทางก็บ่มีผู้ใดฮู้คือว่านั่นน่ะ
ก็คือว่าถ้า เห็นเลขคำนวณลูกเราสามารถกลับไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้ปัจจุบันมีโชคในใส่
แม่น
หลังปีใหม่
มันบ่แน่เด้เนาะ
ต้นปีใหม่เนาะ
แต่ว่าเลข
หรือจะรอเบิ่งขันน้ำมนต์ก็ได้อหย่าง
ก็งามมีแต่เลขงามๆเนาะ แต่เลขงามๆถ้าไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบก็ได้
ปฏิญาณ บุญล้นทับเนาะปีใหม่แล้ว
ห่วยบ่เนี่ยแล้ว6 ล้านแตกตึม
แค่บุญล้นทับ
<laughs> เอาแน่นอนบ่ได้เนาะแนวนี้ก็ได้
แม่นพ่อแม่น ลูกก็รุ่นจนขีดตาขีดตาเนื่อน <laughs> โอ้ยย้อนอันนั้น ว่ารุ่นหนึ่งไอ้ที่ว่าน เอ้า แล้วมันก็ เขาเอาเงินไปทำโอ้ย ไอ้แบบว่ามันหลายสายแต่ลูกของสายของลูกมันบอกมันบอกคง
ครับ
มันก็ตั้งใหญ่เขาระงับทำโอ้ย
ครับก็บ่เป็นหยังเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละครับ
ระงับ แม่นก็เลื่อนแต่ละเอ้า พูดถึงว่าตัวเลขอะเนาะ
ครับ อันนี้ตัวเลข ชุดนี้นี่เท่าที่เฮ็ดมานี่
เป็นงวดนี้
หลวงพี่มีความมั่นใจ
ลูกกันว่ามั่นใจบ่ลูกว่ารู้สึกแปลกมากกว่า
ครับ วันนี้รู้สึกแปลกติ
แปลกที่ว่าคำนวณมากกับโดนเติบแล้วล่ะแต่มันจะบ่ได้แบบนี้นะพ่อ จะบ่ได้ที่ว่าคู่เดียว
เท่าที่อันหลวงพี่เคยคำนวณมานี่ ส่วนมากเข้าหรือจังไดครับส่วนมาก
หลุดสองงวด แล้วสองงวดซ้อน
โอ้งวดนี้บ่แน่เด้อ
หลุดสองงวดซ้อนแล้วติ
แม่น
มันหลุดแล้วอาจสิเข้างวด
งวดเมื่อกี้นี่งวดเมื่อกี้หลุดอยู่
ครับ
เพราะว่า37 37กับ อย่างเนี้ยมันเขียนอยู่ใส่บุ
งวด 35เนาะเขาเนาะ
แม่นงวดนั้นกับเขา
งวด 35เขา
มันว่าสองงวดติด งวด35นั่นเขาอยู่แต่นั่นงวดก่อน35หลุดแล้วก็มาเขา35แล้วก็
ครับ
มาหลุดงวดนึง
มาบางงวดหนึ่ง
แม่น
งวดนี้ มีสิทธิ์
ง วดนี้จังว่าลูกว่ามันเป็นแปลกๆแปลกหมายถึงว่ามันคำนวณหลายรอบก็ได้คือเก่า ถึงว่าถึงเลขคำนวณ
เลขหน่อยคูเนาะวันนี้เนาะ
แม่น มันตัวเดียวเลยตัวว่า
เฉพาะล่าง
ครับ
แม่น
ล่างนี่ซ้ำว่าเลขตัวเดียวเด้อนี่พี่น้อง FC
แม่น เลขตัวเดียวแบบบ่ต้องไปซื้ออะไรตัวพร้อม
ครับ
สามารถก็หยิบตัวลอตเตอรี่ไปเลยเลขตัวนี้
ล่างนี่ซ้ำเลขตัวเดียว
2002 เด้อ
แม่น
หยิบไว้
ให้ เอาให้โยมเพิ่นเบิ่งบอกว่า
ครับ
ตัวเลข เอา เป็นตัวเลขคำนวณเป็นหมดทุกอันบ่ เห็นว่า
อ่ะ
อันของไทยเนี่ย
หมุนแล้ว เอาเห็นอยู่ดอกเห็นอยู่ครับ เห็นบ่ทางนั้น
จับใส่เอาแม่ นี่นะเป็นที่ว่าแปลกตัว ทุกเทื่อจะได้สี่คู่เหมือนบน แต่ล่างงวดนี้มันได้คู่เดียวแต่ลูกกลับให้ซื่อ
กลับไว้เนาะ
แม่น
ที่จริงได้20ตัวเดียว
แม่นบ่ ตัว02ลูกกลับซื่อๆเพราะมันเป็นเลขตัวเดียวกันก็ต้องกลับเนาะคือเลขต้องกลับพร้อมตัว
ครับ
นี่นะมันคำนวณจังได๋ก็ได้มาคู่เดียวคู่เดียวเอ้าแต่จังว่าเป็นแปลกๆทุกเทื่อจะได้สี่คู่เหมือนบน
ครับ
แต่งวดนี้
มัน ก็งามแล้วล่ะบ่แปลกแล้วมันงามเพราะว่ามันหน่อยตัว
ได้คู่เดียว แม่นอยู่ดอก
ครับ
มันน้อยตัวแต่ลูกก็บ่รู้ว่าจะออกตัวนี้แต่
อัน
มันแปลก แต่มันแปลก แต่ตรงที่ว่ามันคำนวณออกมาได้คู่เดียว ว่าคำนวณผิดคำนวณไม่ก็ได้คู่เดียวคือเก่าเอ้า
ได้คู่เดียวโดดโดด
มันก็ยังดีตัว
แม่น
ได้คู่เดียวแหม่
นอนมันเน้นๆเนาะ
เอาบ่ได้ไปกังวลว่าสิไปเอาตัวนั่นตัวนี้0220ล่างตัวเดียววันนี้แหม่
เนี่ย แม่น แม่น ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก็ดีเด้อโยมพ่อโยมแม่จักใบสองใบเนาะ
บนมีสี่คู่เนาะกะกลับเองเด้อพี่น้อง93
แม่น
95 13 15เท่านั้น สำหรับเลขล่างมีตัวเดียว20แต่หลวงพี่เล่ากลับไปให้ซื้อๆแล้วว่ามันคือหน่อยตัวแถวว่าสั้นเลยกลับไปให้เป็น 02 จ้า
แม่น ซื้อเลขต้องกลับเนาะแม่รู้ให้กลับไปให้พร้อม
กลับ
ได้หน่อยตัว
ไว้ให้ย่านพี่น้องบ่กลับว่าซั่นครับ
แม่น
ตัวเดียวโดดโดด
แต่ว่าใต้สุดนั่นคือเบอร์โทรของหลวงพี่เด้อผู้ใดอยาก
ล่าง
แม่น
โทรคุย
ครับอยากปรึกษาแม่น
เกี่ยวกับแนวทางตัวเลขปรึกษาได้ครับแนวทางตัวเลขหรือ
ถ้านั้นครับ
อย่างอื่นก็มีหลายอย่างที่สิปรึกษาหลวงพี่เพิ่นได้ครับ
ครับแม่นโทรมาได้ถ้าลูกว่างลูกก็รับให้อยู่
ครับครับ
แต่นั่นงวดนี้ลูกว่าจะเฮ็ดขันน้ำมนต์ถ้าอยากรอเบิ่งใส่ขันน้ำมนต์ก็หลังวันพระเด้อ โยมพ่อโยมแม่
หลังวันพระเนาะ
แม่นจะเหมือนเริ่มศักราชใหม่เนาะ
ครับ
ศักราชใหม่เหมือน
ค่ะ
งวดนี้เสี่ยวหยังเฮ็ดเนาะหลวงพี่
เริ่มต้นใหม่ ลูกจะให้ โยมแม่เพิ่นหาเหรียญเก่าพ่อ
ครับ
อันเหรียญเก่าดีบ่ดีนั่นจะเอาเงินห้างเพราะว่าลูกจะเอาเฮ็ดงวดเมื่อกี้บ่ได้เฮ็ด ที่ว่าบ่ได้แต่งขันเลยบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าเงินห้างก็ยังอยู่ ถ้าจะเอาเงินห้างก็ได้
โอ้เอ้ย ปีใหม่แล้วได้ความขันแล้ว ตั้งขันใหม่ไปจ้ะ
แม่นความไว้ตัวแม่
โอ้ความแล้วแล้วก็เปิดใหม่เนาะ
แม่น คือว่ามือจะเฮ็ดถึงจะเปิดนะ
จ้ะ
เหมือนความแล้วก็เหมือนความไม่เราปีใหม่ก็เริ่มใหม่จังซี่นะแม่
จ้ะ
เริ่มใหม่เริ่มศักราชใหม่
เอาเริ่มใหม่แล้วบาทนี้เอา
เพราะว่ามันเป็นพ.ศ.ใหม่แล้วเนาะ
เป็นพศใหม่แล้วบางที่อาจสิเข้าเต็มเต็มปุ้งปุ้งสามตัวก็ได้
งวดนี้ อาจสิมีสิ่งดีๆฝากพี่น้อง FC เด้อครับสำหรับขันน้ำมนต์
แม่น ลูกก็ คิดคือจังพอว่าอยู่ว่าจะถ้าเพิ่นให้หาตัวลูกก็จะเฮ็ดสามตัวแล้วหยุด
ครับ
แมน
แล้วก็เอาออกแล้วค่อยสองตัวจังซี่นะเพราะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ต้อง
ว่า
เฮ็ดแบบนั้น
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
มันจะบ่ได้สับสนหรือจับยาก
ครับ
จ้า
ประมาณนี้
แมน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 
จ้า
ลูกก็จะเฮ็ดแบบนี้บัดนี้จะจุ่มเทียนลัดก่อน
ครับเห็น ครับ
นะ
จ้า
แมนแมน
เพราะว่าถ้าเฮาได้หาตัวเรามารวมเรามาจับเอามันเหมือนมันมั่ว
เห็น มันหลายเนาะ
แล้วมันพลาดได้ไง
ครับ
แม่น
แม่นหลวงพี่คิดถูกแล้วครับ
มันพลาดได้ไง งวดนี้ลูกว่าจะเฮ็ดจังซั่นงวดนี้
ครับครับ
คือว่ากัน
ได้สามตัวก่อน
ได้สามตัวก็สิหยุด
แล้วก็หยุด
เอาจุ่มแม่นก็ค่อยเอามาอีกสองตัวจังซี่นะ
ครับ
จ้า
สำหรับเลขคำนวณของหลวงพี่นี่ตัวเน้นตัวนักนี่คือตัวใดครับหลวงพี่
ที่เด่นเนี่ยก็คือ5นั่นนะพ่อ5กับ0 นั่นแหละ
ตัวมัก
ซุ่มติดหาเนี่ยเนาะครับ
ที่มักนี่ลูกยังบ่ได้คิดว่ามักเพราะว่าบ่ได้ฝันเกี่ยว
แต่ว่าเฮ็ดออกมาเป็นคำนวณออกมาให้ซื่อๆเนาะ
แม่นคำนวณสดๆมื้อเช้านี่ล่ะพ่อ
ครับ
โอ้บ่ท่านได้นอนเนาะบ่ท่าน
แม่นเพราะ
ท่าน
ฝัน
ว่าเพิ่นมา
ได้นอนฝัน
เอามื้อเช้าเลยเอาก็
ครับ
เฮ็ด
เอานะ
เฮ็ดใหม่ๆ
แม่นเขียนให้เบิ่งคำนวณให้เบิ่ง
ครับ
กับโยมแม่เพิ่นมื้อเช้านี่
ครับเอาถ่ายคลิปนี่หลวงพี่มีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมถึงพี่น้อง FC ก็ได้เด้อครับ
ถ้าอยากฝากเนาะลูกก็อยากฝากทำบุญอยากให้โยมพ่อโยมแม่มาร่วมทำบุญร่วมสร้าง
ครับผม
น้ำลูกเพราะว่ายังขาดปัจจัยหลายอยู่ เพราะว่าก็มีแต่จะเฮ็ดเนาะกุฏิก็จะเฮ็ดแต่ก็ค่อยไปเรื่อยๆและปัจจัยมันก็
ครับ
จึงเฮ็ดประตูโค้งก็สิขึ้นวันที่14เงินที่ว่าผ้าป่าเมื่อกี้นั่นแหละ
จ้า
ครับ
ป่าเมื่อกี้ก็ได้พอสร้างอยู่ก็เหลือมาสร้างกุฏินำสร้างกุฏิ
ครับ
ก็
นำแต่ก็ หลวงพี่ก็สิ เฮ็ดเอาเองนำแน่
ครับ
<laughs> นะถ้าโยมพ่อโยมแม่อยากร่วมสร้างก็ผ่านทางพ่อมากับช่องของแม่มาก็ได้
ครับ
ผ่านมาร่วมทำบุญหรืออยากโทรมาเบอร์ของลูกก็ได้ที่ว่าอยู่ข้างล่างครับ
โทรมาโดยตรงของหลวงพี่ก็ได้เด้อค่ะนี่แหละเบอร์โทร อยากส่งตรงมาทางวัดก็ได้ค่ะ
แม่น เพราะว่า
ครับพี่น้อง FC กับผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมกินร่วมทานกับหลวงพี่กับหมายเลขโทรกับตามนี้แหละครับพี่น้องครับ
แม่น ผู้ละ 5 บาท10 บาทก็ได้เนาะพ่อ
ครับ
จ้า
มันหลายคนก็หลายบาท
เนียนค่ะ
ที่ ได้โชคได้ลาภ ปีใหม่เนาะ
ครับ
ถึงบ่ได้โชคได้ลาภแต่ถ้ามีกำลังก็พออยากให้เฮ็ดไว้อยู่ดอกต่อบุญต่อวาสนาเจ้าของไว้
ครับการทำบุญเนี่ยมันว่ามีที่สิ้นสุดครับ
แม่น บ่แม่นว่าถูกรอถูกเลขก่อนไปสิทำบุญเนาะ
ครับ
ทำบุญนี่บ่จำถ้าเฮาบ่มีก็บ่ทำหลายจังซี่ล่ะพ่อ
ครับ ทำตามกำลังศรัทธาครับ
ทำตามกำลัง แม่นมันถึงจะได้
ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไป
แม่นแม่แม่น นี่ล่ะคือตัวเลขคำนวณ
ครับก็ ครับตัวเลขคำนวณของหลวงพี่ก็ตามนี้เด้อพี่น้อง
ไปพิจารณาเบิ่งเด้อโยมพ่อโยมแม่
FC ครับ